สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถเครื่องจักรกลหนักที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง นั่นคือ Caterpillar D3K2 Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในวงการงานก่อสร้าง ที่ทั้งแข็งแกร่งประหยัดพลังงาน และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยในขนาดที่พอดีสำหรับทุกพื้นที่การทำงาน Caterpillar D สาม เค สอง ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม โดยเฉพาะในรุ่นสีพิเศษอย่าง Matte Black ที่ให้ความรู้สึกเท่ดุดันและแตกต่างจากสีเหลืองดั้งเดิมที่เราคุ้นตา โครงสร้างโดยรวมมีการออกแบบให้กระชับแต่ยังคงความแข็งแกร่งตามสไตล์ Caterpillar พร้อมด้วยใบมีดหน้าที่สามารถจัดการวัสดุต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งดินหินและวัสดุถมที่ ภายในห้องโดยสารของ D สาม เค สอง นั้นมีการพัฒนาให้เหมาะกับผู้ควบคุมมากยิ่งขึ้น ที่นั่งปรับระดับได้ระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กที่ตอบสนองได้รวดเร็ว พร้อมหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องอย่างชัดเจน รวมถึงระบบปรับอากาศที่ช่วยให้การทำงานในสภาพอากาศร้อนๆของเมืองไทยกลายเป็นเรื่องสบาย ในด้านเทคโนโลยีรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมระบบ Cat Grade Control ซึ่งช่วยในการปรับระดับพื้นที่อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาดจากมนุษย์และช่วยเพิ่มความเร็วในการทำงาน นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Traction Control ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างราบรื่นแม้ในพื้นที่ลื่นหรือมีความชัน ขุมพลังของ D สาม เค สอง คือเครื่องยนต์ Cat สี่ สี่จุดสี่ ที่ให้กำลังสูงและตอบสนองรวดเร็ว ประหยัดน้ำมันและผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับโลก เหมาะกับทั้งงานในพื้นที่จำกัดและพื้นที่เปิดกว้าง โครงสร้างแชสซีและช่วงล่างออกแบบให้ทนทาน รองรับการทำงานหนักต่อเนื่องได้อย่างไม่มีปัญหา อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการบำรุงรักษาที่สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยฝาครอบเครื่องที่สามารถเปิดได้ง่าย เข้าถึงจุดบริการหลักได้รวดเร็ว ทำให้ลดเวลาหยุดซ่อมและเพิ่มเวลาการทำงานในไซต์งาน โดยรวมแล้ว Caterpillar D สาม เค สอง Bulldozer สองพันยี่สิบห้า เป็นรถแทรกเตอร์ดันดินที่เหมาะกับทั้งผู้รับเหมาโครงการขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทรงพลัง ประหยัดและใช้งานง่ายในทุกสภาพแวดล้อม ถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวเครื่องจักรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการเวอร์ชั่นสั้นกว่านี้หรือเน้นด้านเทคนิคมากขึ้นบอกได้เลยนะครับ